หากคุณมีดีอะไร มากมายที่ใครไม่รู้ เรื่องราวที่คุณมีอยู่ช่วยบอกให้รู้เล่าสู่กันฟังหลากหลายเรื่องเด็ดเผ็ดมันอยากสั่นช่วยโทรบอกเราว่าคุณเด็ดจริงหรือเปล่ารีบมาท้าเราจะพาตะลุยตะลุย เรื่องเด็ด ตะลุย เรื่องเด็ด ตะลุย เรื่อง หากคุณมีดีอะไร มากมายที่ใครไม่รู้ เรื่องราวที่คุณมีอยู่ช่วยบอกให้รู้เราสู่กันฟังหลากหลายเรื่องเด็ดเผ็ดมันอยากสั่นช่วยโทรบอกเราว่าคุณเด็ดจริงหรือเปล่ารีบมาท้าเราจะพาตะลุยตะลุย
พบกับพวกเราสามคนได้ในรายการตะลุยเรื่องเด็ด
อ้าวนี่จะไม่มีใครพูดอะไรบ้างเลย
ฮะ พี่พูดก่อน
เอ่อพบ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 กันใหม่ได้ในวันเสาร์หน้านะครับวันนี้วัน
อ๋อยังเพิ่งเปิด
เพิ่งเปิด
เปิดรายก
เองเพิ่ง
เลยเหรอ
าร
เปิด
เออเออได้ได้
ฉันพูดเองก็ได้แหม
ได้ได้ได้
วันนี้นะคะดูสิคะเราเตรียมเครื่องมือครบครันมาก
ครบเลย
อ่า
ๆทั้งปืนฉีดน้ำแล้วก็นี่พวงมาลงพวงมาลัยพร้อมต้อนรับวันสงกรานต์
ถูกแล้วจะ
ครับผมถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
แหมนี่นะครับเวลาเราเล่นกันนะครับถ้าเราจะฉีดเขาเราฉีดที่ปากแล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กอ่าก็บอกเขานะครับฉีดเข้าจมูกติ๊กติ๊กติ๊ก
นี่ เดี๋ยวนี่น้ำในส้วมหรือเปล่าเนี่ย
ฉีดเข้าหูก็ติ๊กติ๊กนะครับหัวก็ติ๊กติ๊กติ๊ก
นี่สนุกสนาน
ทำไมพี่เปียกอะไรขนาดนี้
พี่ทางนี้ก็ฉีดได้เหมือนกันค่ะ
ว้าย
อ๋อผู้หญิงเราเนี่ยจะดูได้ง่ายๆหรือว่าจะสวยหรือไม่สวยดูตอนสงกรานต์เนี่ย
อ่า ครับทำไม
อ๋อ
เออผู้หญิงคนไหนสวยเนี่ย
อ่า
พูดกันง่ายๆว่าเปียกทั้งตัว
อ๋อเริ่มหมดเริ่มหมด
เออใช่ใช่
ใช่ไหมใครก็อยากจะมาสาดอยากจะมาปะแป้ง
มีแต่คนอยากจะปะ อืม อืม
เมียพี่พูดแล้วจะหาว่าคุย
อืมทำไมครับ
ยังไงคะ
แค่ออกหน้าประตูบ้านไม่ถึงห้านาทีกลับเข้ามาเปียกทั้งตัว
โอ้โห
โอ้โห เมียสวยอย่างนี้ต้องสวย
สวยมาก
เออมันเดินตกท่อ
เลย โอ้ย มันไส้จริงเลย
แถมยังมีเหม็นมาด้วยน้ำคำ
นี่พูดถึงการประแป้งแบบถูกวิธีกันดีกว่า
อ่าถ้าถูกวิธีผมมีวิธีครับ
อ่า
นี่ฮะนี่คือแป้งน้ำอบหอมเลยนี่ฮะอย่างที่เราเคยใช้กัน
ค่ะแบบที่เรา ใช้ปะกัน
สมมุติว่าเราเดินไปเนี่ยอย่างอย่างถูกวิธีแล้วก็สุภาพเรียบร้อยสมมุติว่าน้องเบ้นเดินมา
ค่ะ เดินผ่านมา
เดินมาเดินผ่านมาผมเป็นผู้ชายคนที่แบบกำลังหมายปองที่จะปะย้อนขึ้นไป
เฮ้ย
ไม่หมายถึงหมายถึงในจิตใจแต่ถ้าว่าเราเป็นคนดี
เออเบน เราทำอันภาพนี้เห็นภาพก่อนไหมปะย้อนไปอะไรเงี้ยเอาป่ะเดี๋ยวพี่ปะให้
ไม่ไม่เป็นไรค่ะพี่
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องเนี่ยคิดมากเรื่อยเลย
เกรงใจ
เอาไงปะถูกวิธี
อ่าพอมาถึงปั๊บพอเห็นเห็นเห็นเออ
เดินเดินผ่านละ
เออสวัสดีปีใหม่ครับเออ
สวัสดีค่ะ
เออวันนี้วันสงกรานต์ผมขออนุญาตคุณหน่อยได้ไหมครับ
อืม
โอ้โห
โอ้นี่สุภาพมาก
ขอประทานโทษครับ
ค่ะ
<laughs> ผมขอใช้แป้งปะที่มือคุณสักนิดนึง
เอ
ออกแนวนี้
อุ๊ยตายพอคุณโดนแป้งแล้วดูขาวขึ้นเยอะเลย สุภาพไง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คือแบบสุภาพ
เออสุภาพ
อ๋อประมาณอย่างนี้
ขอบคุณมากนะครับ
ครับอืม
ขอบคุณค่ะ
อะไรอย่างนี้
จริงๆในฉันขอปะบ้างได้ไหม
อย่างนี้ดี
ได้ครับ
คะ
เออเออไหนสุภาพแล้วก็สุภาพอ่ะพี่ถือให้
คนเราก็ต้องสุภาพกลับไป
อ่า
ค่ะค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมครับถ้าเขารู้สึกไม่ดีนะครับเราก็ขอโทษเขาทีโทษครับพี่
นะครับ
ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวล้างให้ครับพี่
ไอ้ทีแรกก็อยู่ได้นี่เปียกเข้าตาแล้วทีนี้
อ่ะเวลา
อ้าวนี่ นี่ตายแล้วจะพูดถึงเรื่องกวนป่วนไหวไหมเนี่ย
กวนป่วนกวนเมืองผมวันนี้
อ่ะ อ่ากวนป่วนค่ะ
โอ้โหนี่พวกพวกผมนี่ปลอมตัวเป็นพ่อค้าตามตลาดนัด
อ๋อ
โอ้ยไปป่วนในตลาดนัดเขาสนุกสนานมาก
เออ
ไม่พูดดีกว่า
อ่ะ
ไปชม
ไปชม
วี ที อาร์ กัน
ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเรามาแล้วครับมาคือ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
แหมสวัสดีครับ
อ่าพวกเรานี่คือ
กวนป่วนกวนเมือง
อ่า
วันนี้ฮะ
วันนี้พวกเรามาป่วนที่ตลาดนัด
เรามาป่วนที่ไหน นี่
วังรุ่ง
นี่แหละครับสถานที่ที่กวนป่วนเขาจะมาป่วนกัน
ทำเองเหรอปา
แวบเหยื่อรายแรกของเรามาแล้วครับหน้าตาน่ารักซะด้วย
ไม่เป็นบาดทะยักไข้หวัดนกก็ไม่เป็น แต่ได้ไหมให้เขาชิมหน่อย
เอาชิมดูลองชิมดูฮะ เอาชิมดูชิมดูชิมลองลองชิมดูลองชิมดู ใช้ได้ใช้ได้เรื่องจริงกิน
อะไรกันนะครับ
กินได้กินได้กินได้
อ้าวไม่กล้าชิมครับไม่กล้าชิม เอจะชิมดีไหม
ไม่ถ้าเกิดเผ็ดจะได้เพิ่มพริกไปอีก
สรุปว่าเธอกล้าชิมครับ
ดีดีดีไหม
ฝั่งนู้น
ยี่สิบยี่สิบ
ฮะ
กะจะรวยวันนี้เลย
โอ้โหนี่
แน่มีแซวกวนป่วนเราอีกต่างหาก
ไทยปู
เรามาดูรายต่อไปกันบ้าง
ก็ได้ไทยเบนเยี่ยมก็มีครับส้มตำไหม
บางการนี่ยี่สิบห้าบาทนะฮะประมาณยี่สิบห้านะฮะ
ดูท่าทางพี่แกคงอยากทานส้มตำแหงเลย
ครับผมอ่าเดี๋ยวใส่ใส่ถุงใส่ถุงเลย
อาการปากขมุบขมิบอย่างนี้เขาเรียกว่าน้ำลายสอครับ
อ้าวใส่ถุงให้พี่เขาไป
อ้าว
อ่าครับ
มั่วแล้วกวนป่วน
ไปไปเจอขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ดูครับดูดูถุงพี่แก อย่างนี้เขาเอาไว้ใส่ขยะไม่ใช่เหรอครับคุณพี่
อ่ามาถือถือตรงนี้เอา
เอาไป
ถือเลยครับถือเลยฮะ
พอเฉลยว่าเป็นกวนป่วนก็ออกอาการแบบนี้แหละครับ
อ่า ไปเลยครับ
นี่ครับนี่เรามา ตะลุยเรื่องเด็ดครับ
ลุงไหวไหมไหวไหมลุง
ลุงคนนี้ก็อยากกรึบยาดองครับ
ลองกึบเดียวกึบเดียวหายแล้วกึบทีเดียวเอาแบบทีเดียวเลยลุงทีเดียวมันต้องทีเดียวหนึ่งสองสาม
เอ้ากรึบ
กึบเอาละโอเคครับขอบคุณมากคุณลุง
แน่ confirm ว่าอร่อยอีกต่างหากแน่
อ่า
กระดกเลย
หนึ่งสองสามฮึบ อ่า หนึ่งสองสามฮึบฮึบ
เป็นไง
แน่เป็นไงพี่
รสชาติเป็นไงครับ
ก็มันเป็นน้ำหวานนี่ครับคุณพี่
นี่ครับอ่าลองดูได้ลองดูได้ครับกรุ๊ปเดียวแล้วกรุ๊ปเดียวหนึ่งสองสามกรุ๊ปเดียวเลยมันจะได้ลงคอเลยปั๊บน่าเน่เน่เน่
ครับผม อ่า อะไรครับพี่ อ่า
โอเค
แกคงแปลกใจแหละครับว่าทำไมยาดองรสแปลกๆแต่ก็ขอลองอีกทีนะ
อันนี้มันจะเข้มกว่าอันนี้เข้มกว่า
นี่มากระทืบลง
นี่
อย่ากลับไปบ้านแล้วทะเลาะกับเมียนะ
หนึ่งสองสาม เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
เมียจะกระทืบเรา
อ่า
รสชาติเป็นไงครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แจ่มครับแจ่ม
โปรโมทอยู่ครับยาดอง
เรามาดูเหยื่อรายสุดท้ายกันบ้าง
เป็นไงครับ อ่าเอาโหลนี่
เอาละเอาละอันนี้ละอันนี้ละ
เข้มเลยเข้มเลยดูหน้า
หนึ่งสองสามกึบกึบ
โอ้โหเป็นยังไง
โอ้
เยี่ยมเหรอ
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
นี่อีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง อ่าหนึ่งสองสามว้าบ
กระดกเลย เป็นยังไงพี่
แหม่หน้าพี่แกนี่ได้อารมณ์สุดๆ
โอ้โหครับมันเป็นน้ำหวาน โอ้โห
โกหกแท้ๆเลย
เปรี้ยว
สนุกสนานกันในตลาดวันนั้นนะครับแต่ต้องกราบประทานอภัยประชาชนที่อยู่ในตลาดแห่งนั้น
เปรี้ยวเยี่ยวปิด
ใช่ขอโทษนะคะ
ด้วย ขอโทษด้วยนะครับที่กวนป่วนของเราเนี่ยไปป่วนทำให้ตลาดเขาวุ่นวายไปนิดนึง
ใช่
จริงๆตลาดตรงนั้นคนก็เยอะอยู่แล้วพอกวนป่วนเราเข้าไปคนยิ่งเยอะกว่านั้นอีก
อืม โอ้
มาแอบดูว่าไอ้กวนป่วนนี่มันทำอะไร
โอ
ก็ผม้บอกแล้วไงไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะทำอะไร
ค่ะ
กวนป่วนของเราจะไปป่วนท่านเพราะเราคือกวนป่วนกวนเมือง
นี่ น่ารักมากๆ นะคะ
ตะลุยเรื่องเด็ดตะลุยเรื่องเด็ด